สวัสดีค่ะเบิ่งดู เนี่ย เอาโลดแล้ว สีเหลืองมันหายากค่ะ นี่น่ะ พี่เพิ่นบ่กินสีเหลือง เอาบ่แม่นค่ะ พี่เพิ่นบ่กินดอกเทา เบิ่งนะ จะพาย่างมาเบิ่งหม่องนี้ค่ะโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งดูกันน่ะพุ่นน่ะ
ต้นนี้มันตัดออกแล้ว
โอ้ ยพุ่นน่ะ โอ้โห มันเคยออกไหมคะตรงเนี้ย
ทุกปี
ต้องหูฟังโอ้โห ดูสิเนี่ย
คนมันมาเตะ
นี่สีน้ำผึ้งเนี่ยไม่ใช่คนค่ะกวาง โอ้ย โอ้โหดอกอ่อนน่าดูเลย โอ้โห ทำไมมันสวยอย่างเงี้ยค่ะ เอาแต่ดอกอีกขาไม่เอา
ตัดขนาดนี้
โห พี่ทำไมทำเสียของอย่างเงี้ยคะ ขนาดนี้เขากินขาทั้งนั้นแต่พี่
โอเคโอเค
โอ้โห เขากินขาทั้งนั้นนะคะ หูยสวยจังเลย เห็ดพวกนี้เขากินขาเหมือนเห็ดโคนเนี่ยครับ เหมือนเห็ดโคนเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะหนู โอ้ยบังดู ทุกทีพี่เก็บแบบไหนคะ พี่ตัดเอาหรือพี่ถอนแบบนี้คะ
ถอนก่อนแล้วมาตัดที่หลัง
อ๋อเขาก็ยังขึ้นอีกอยู่โอ้โหดูค่ะ เนี่ย อ่อนมากเลยค่ะปีที่แล้วเจอแต่ดอกบานๆนี่ค่ะ โอ้ย
วางมานี้
ค่ะ ปีที่แล้วพี่มาเจอตูมหรือบานคะ
อย่างเงี้ย
นึกว่ามัน
ใหญ่กว่านี้
บานแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่แบบดอกใหญ่กว่านี้
โอ้โห เขาไม่กินนะคะแปลก
สีเนี้ยสีสวยสีสวย
มือพี่ โอ้โห กรอบน่าดูเลย
ตอนแรกไม่เชื่อเห็นคนเขาเก็บใน YouTube กันเลยใช่จริงๆค่ะ
เบิ่งขาค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปานขาเห็ดเผิ้ง โอ้โห ดอกเล็ก <laughs> ดอกเล็ก เขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งอยู่นะเนี่ยค่ะ งั้นเอาอันเล็กไม่ต้องเอามาทั้งยวงนะคะ
ค่ะ เอาแต่ดอกใหญ่
ค่ะ โห สวยจัง เนี่ยค่ะ อันนี้เขาจะเป็นแบบมีห่วงใต้ดอกค่ะ เนี่ย มันจะเบิ่งง่ายตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ
จะมีเหลืองอ่อนเหลืองแก่
โอ้โห เบิ่งดูนะ เป็นกระจุกเลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ย โห
เดี๋ยวพี่ก็มาคราวหลังให้เขากินด้วย
อาทิตย์ เขาไม่เคยกินเหรอคะ
ไม่เคย
อ๋อ
อยู่ไกล
โอ้ นี่ค่ะ เบิ่งอันนี้ พุ้นน่ะ
วางไว้วางไว้ ให้สวยๆ
นี่ เก็บดอกตูมจะง่าย ดอกบานมันเยอะค่ะ ย้ายมาทางนี้แล้วบาดนี้ค่ะ โอ้โห สวยมากเลย โอ้โห อ่อนมากเลยเนี่ยค่ะ แต่เชื่อไหมคะ พรุ่งนี้บาน พรุ่งนี้บาน สวยมากเลย เบิ่งพุ้นนะคะ สีน่ะ พี่ระวังอย่าโดนเขานะคะ พุ้นน่ะ เบิ่งสีดูน่ะ ผู้ใดเคยกินก็จะฮู้ว่าแซ่บขนาดเลยเนี่ยค่ะ โอ้ย เสียดายขา พี่เพิ่นตัดออก พู้นน่ะค่ะ พู้นน่ะ เฮ้ย ธรรมชาติงามคัก
เอาอยู่ แต่ไม่เอายาว
เขากินขาค่ะ เห็ดเนี้ย โอ้ <laughs> หล่น พูดถึงตอที่หนูไปเจอที่ว่ามีคนมาแซะออกดอกอ่อนนะคะ
สวยอย่างนี้ไหม
โอ้ มันเป็นคนละพันธุ์ อันนั้นเป็นแบบ ringless คือไม่มีวงใต้ดอกค่ะ จะไม่ดอกใหญ่ มันสวยคนละแบบ แต่อันนี้สวย อันอย่างนี้นะคะ
ไม่เอา เล็กเกินไป
เดี๋ยวเขาก็โตนะเนี่ย
ปักเข้าไปหน่อย มันเองก็อุ้ยโทษ โทษลืมเสียดาย มันเกิดมันขึ้น
พี่ต้องอย่ากินทิ้งกินขว้างสิคะ เขาอุตส่าห์เกิดมาให้กินแล้วอะ มองหันที่เป็นตอที่ว่ามาเห็นตอนแรกหลายๆยังบ่แน่ใจค่ะ เจ้าของเก่าเขาเฮ้ยจั่งใดค่ะ มาเก็บเรียบเลย ขนาดมื้อนี้บ่มีโผล่ขึ้นมาจักดอก จั่งแม่นเขาเฮ็ดของเขาจั่งใดค่ะ ก็มาเห็นอยู่นี่ ก็เอาไปโลดแล้วค่ะ นี่ เห็ดน้ำเพิงเนี่ย เขาใหญ่ไว เฒ่าไวค่ะ นี่ขึ้นมาอีก แต่ก็สิบ่ทันเขาดอกนะ เขากำลังจะปลง ถากถิ่มเบิด ถากถิ่มเบิดอีหลีเด้อค่ะ มันแปลกหลินจือเขาบ่เอาไป ฟังอีกแล้วเด้อค่ะนั่น เห็นตอนนี้อยู่สองตัว หมาตาเซ่อ หมาจะเหลียวบ่เห็นกวาง หมานี่ตาเซ่ออีหลีเด้อค่ะ พู้นน่ะ เห็นเทื่อใดก็ยืนเบิ่ง ซึ่งหลึงสิละกวางน่ะ น้องไม่เห็นกวางเหรอนู่นน่ะ เห็นไหมน่ะ โอ้ สามตัวค่ะ คันสี่ตัว <laughs> เห็ดเผิ้งเฒ่าแน่แล้วล่ะค่ะ นั่นน่ะค่ะ ดังเปาะโลด เนี่ย คันมาเก็บมื้ออื่นนี่พอดีเลยเนี่ยค่ะ เอาไว้มื้อเดียว ฮื้อกันซั่นกับมื้อแลง สีเหลืองนี่แซ่บ คือจะบ่ทันเก็บเพราะว่าน้อยอยู่ โอ้ อันนี้แสดงว่า เชื้อเห็ดน้ำผึ้งนี่ แม่น้ำสิท่วมเพิ่นก็บ่เป็นหยัง เพราะเนี่ยหม่องนี้คันเป็นยามหนาวน้ำเจิงเลยเด้อค่ะ สองจุ่มนี่น้อย น้อยโพด อุ้มนี่ อุ้มนี่ พุ้นน่ะ จ้าเริ่มละค่ะนี่ เริ่มใหญ่ละ บ้านเมืองนี่โตนน้ำแต่ละเทื่อตกใจเบิด ฮ้องแอบเด้อค่ะ อันเห็ดแดงๆ เนี่ย